สวัสดีค่ะทุกคนมาอีกแล้วนะคะ เชื่อว่ามีเพื่อนๆหลายคนที่น่ารักเหมือนฉัน อยากมีบ้านแพนด้าที่น่ารักของตัวเองในมินิเวิลด์แล้ววันนี้จะมาสอนวิธีการสร้าง บ้านแพนด้าสร้างเสร็จแล้วสวยมากใช่ไหมคะ อย่าลืมติดตามช่องของฉันนะคะ บ๊ายบาย